มีสองเหง้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเหง้าลุ่มนี้กำลังเกิดเหง้าลุ่มนี้กำลังเกิดนี่อืมอยากแก่แน่หน่อยนึงแต่ว่ายังกินได้อยู่มาพ้อพอดีเพิ่นเอิ้นว่า chicken of the wood ว่าซั่นเด้อพี่น้องเด้อสิหาหม้องตั้งกล้องแล้วตัดเอา Right there. โอ้ตาย Right there. เห็นแล้วพี่น้องเอ๊ะสิคอยเก็บเอาเพราะว่าเราต้องปาดเอาแต่ปลายมัน จงเหง้ามันไว้ถ้าเกิดปีหน้านี่นี่ได้มองครับแม่นกิโลเป็นหม้องกิโลพุ่นแหละนี่เด้อสิเว้าแล้วก็ได้นี่พี่น้องเบิ่งเอาหลายเติบต้องตัดเอาเทื่อละงาเพราะว่าจงจงเห็นบ่ก็สิจงอะนะเหง้ามันไว้ถ้าเกิดปีหน้าหรือว่ามันจะมันจะมันจะงอกขึ้นมาอีกเด้อโอ้ยโชคดีขนาดเลยคล้ายเป็นเผ่าเผ่าหนึ่งหลายหลายสิบเด้อนี่โอ้ยตัวแมลงเยอะเลยตัวลุ่มนี่ยังอ่อนอยู่ตัดเอาตัวลุ่มมันกำลังงอกขึ้นมาเดี๋ยวมาแต่ไกลเห็นอยู่เป็นคล้ายๆใบไม้แห้งมาเบิ่งใกล้ๆป๊าดติโถอีพ่ออีแม่ Chicken of the wood แปลออกมาก็เป็นเห็ดไก่ป่าครับเห็ดไก่ป่า Chicken of the wood เบิ่งเอาคิดเอาเด้อ Chicken of the wood นี่มันมันจะเป็นเห็ดที่แพงแล้วก็หายากหอมหอมหอมโอ้ยหอม นี่นะเดี๋ยวนี่เอาเม็ดเงาเลย ครับแม่พี่น้องเลยเบิ่งกันเลย พูนเบิ่งเด้อเงานี่นะ บักใหญ่เลย เป็นไง ไปผัด ผัดแต่มันนี่แก ผัดแต่มันก็แซ่บ ผัดแต่ใส่น้ำมันหอย หรือว่า จะผัดแต่ ใส่หมูสามชั้นโอ้ยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้จะไปย่างไว้เอาไปตากแห้ง ตากแห้งน้ำ ตากแห้งให้สิ้นนะ ให้เป็นสิ้นหลอด ให้เป็นสิ้นหลอด นี่ยังไงยังแต่เงาเพิ่นนี่ปาไว้เพิ่นเกิด ปาไว้เพิ่นเกิดใหม่ปีหน้าหรือ อีกอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เพิ่นสิโป่งขึ้นมาอีก หม้องเก่าเพิ่นนี่แหละ เพิ่นสิโป่งขึ้นมาเอง เบิ่งเรือพี่น้อง พุ่นน่ะก็ได้ถุงหมึกใหญ่ มองเดียวนี่ก็เหลือกินแล้ว ยังสิย่างไปต่ออยู่ประเทศมีเห็ดหน้าแหล่หน้าดำเห็ดไข่ เห็ดผึ้ง ที่แล้วนี่มาหาเห็ดผึ้ง แต่ว่าเพิ่น อืมได้ลมติ ลม อืมดอก มีคนมา สิสิเห็นไผบ่ เงาเดียวนี่ เงาเดียวนี่ พอเลยข่อย อืมลุมนี่ก็มีอยู่ นี่ ตัวนี้บ่งามปานใด เพราะมันถึก มันแก่ตัวซุมนี้แก่ แก่แล้ว แก่หลายแล้ว อืม ตัดเพิ่นไว้ เอาอีก ทิศหน้าอีกสองทิศมาอีกหม้องเก่า พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ถุงบักใหญ่ <laughs> โอ้ย มาพ้อ พอดี เอาเข้าถุงแทรกใหญ่กันต้องได้แบก อืม เดี๋ยวถุง ถุงนกเขาเอาให้กันนะ เอาให้วันคริสต์มาส มาพายเข้าป่าตามว่าซะล่ะ ข้อยก็เว้าอยู่ผู้เดียว อือ เดี๋ยวต้องเหงาขวนเพิ่น ขวนเพิ่นเอาไว้บ่เจ็บเอาเพิ่นหมดปาดออก แล้วเน้นอีกอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เพิ่นสิโป่งขึ้นงอกขึ้นมาอีก นี่แล้ว จะไป ต่อ ไป ขึ้นไปเทิงนี่อีกก่อนบัดเทื่อเห็นอีก เพราะว่าอย่าไปตากแห้งเอาไปเฮ็ดนั่นน่ะ ขอนนี่ มันข้ามห้วยน้อยมาหน่อยนึง จึงค่อยเห็นเพิ่นเด้อ นี่ต้องจื่อไว้ปีหน้า เพราะขอนที่เคยเจอจำไว้ทางนี้ มีคนไปปาดเอาแล้ว โอเค เอาเนาะคลิปนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อน สิพาย่างไปหม้องใหม่ เทื่อไปพ้อหม้องใหม่ พี่น้องเอ้ย เอาขึ้นใส่บ่ากันเด้อ เพราะว่า มันจะหนัก พอสมควร มีดก็เอาไว้จั่งใดล่ะ กันเด้อ เอาแล้วกันเดี๋ยว เอามีดเข้าถุงไว้กัน ต้องเอาไว้ทางหน้า กินน้ำ ว่าสิย่างกายได้บางหนึ่ง ไปเบิ่งกันนะบัดเทื่อมันแม่นอีหลีมันเห็นสี คือใบไม้นี่เว้ย ก็แม่นเพิ่นซะ เอา เดินหน้าต่อไป ย่างลัดโคกขึ้นไปนี่ก่อน ไปลงทางนึงทางนั้นพุ่น นี่เด้อ ไม่น้อยนะ ไม่น้อยหมุนอีแม่จักอยู่ไสหาบ่เห็น ไปต่อ เดินขึ้นเดินขึ้นโคกใหญ่ โอ้ตาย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  โค้งขึ้น สูง สูงพอสมควรพี่น้อง ต้นไม้เงานี้มันล้มลง เห็นไหมมันล้มขึ้นมาสูงเติบ Chicken of the wood Big bat ได้บักหลาย อยู่ข้างหลังนี่คือสิหมองกิโลนึง เต็มถุง เต็มถุงแทรกเลย ขึ้นมาโน้นนี่แหละ โอ้น่ะมันมีฮะ ทางลงไปอยู่ นะ ทางลงไปลุม Yep. There's a trail. The trail. อุ้ยว่ะ ขากู แม่พี่น้อง โอ้โอเคคันเขาขึ้นมานี่เขาต้องลงไปทางนั้น เราจะเห็น ต่อนั่น อยู่เทิงนี่มันมีต่อหนึ่ง แต่ว่า จำบ่ได้มันอยู่ทรงใด ต่อหนึ่งที่มันเกิดอะ Chicken of the wood นะ จำบ่ได้ปีกายนี้ได้อยู่ แต่บ่ได้หลายปานนี้ มันห้อยเก่าคน ห้อยเก่าคนเขา ปาดไปแล้วแต่มันแตกขึ้นมาใหม่มันเลยบ่หลาย บาดนี้ ตัวนี้นี่โอ้ย พ่อผู้เดียว เป็นคนคนแรก ต่อนี้เป็นคนแรกที่พ่อ ก็ได้หลายๆสะดอก มาแต่งานเนี่ยสิ ก็เลยเป็น ใส่กางเกง ธรรมดา ไม่ได้ใส่กางเกงยางว่าซั่นเถาะ ที่จริงว่าสิใส่กางเกง เกงแล่นกางเกงขาสั้นกางเกงออกกำลัง แต่ว่า กางเกงขาสั้นก็มีอยู่ มันก็บ่อยากแก้ อยู่กันตามถนน ใกล้ มันก็อยู่นำ มองจอดรถก็แก้ปุ๊บปั๊บได้อยู่ แต่ว่า ยันนะ ยันยุงกัด ยันยุงกัดก็เลย ยันยุงกัดเนี่ยกัดแขนกับยามันได้ใส่เสื้อแขนสั้น ยันยุงกัดก็เลย ใส่ส่งคณะหรือว่าน้ำควรขา เนาะเพราะว่า ตุ่มก็ยังบ่ทันได้หายค่ะจากงมหอย ตุ่มบักหอยคันนะ ได้หลายเติบ สะออนทางย่างขึ้นไปนี่มันมีสามทาง หนึ่งแยก หนึ่งแยก สองแยก สาม สี่ จะไปทางใดแต่ว่ารู้อยู่ทางสิไป ไปทางนั้น ป่าเห็ดผึ้ง มันอาจจะบ่มีแล้วล่ะเห็ดผึ้งเพราะว่ามาเทื่อแล้วนี่มัน ตายหมด มันแก่หมด ได้แต่ เก็บเอาสี่ห้าดอกเอาไป อั่น เพาะเชื้อมันสิเกิดบ่บุลองเบิ่ง เห็นแต่เขาว่าอยู่ใน YouTube เพาะมันเกิดว่าซั้น ก็เลยลองเบิ่ง แต่ว่าสิได้ผลหรือบ่ได้นั่นก็สิรู้ เบิ่งทรงคือสิบ่ได้ บ่มี ต้นไม้ใหญ่ ส่วนหลายเห็ดผึ้งมันอยู่ในใต้ต้น ต้นโอ๊กหรือต้นสนเนี่ย บางทีเจ้าแต่ อยู่นี่มันมักเกิด อยู่นี่มันแถวนี้มันมันต้นโอ๊ก เหง้าโอ๊กนะ ไม้โอ๊ก ไม้เป็นบ้านเรายังมัน สิไม้อิหยังล่ะ ไม้ฮังก็บ่แม่น มันแน่นเดะไม้โอ๊กมันแน่น เป็นไม้แน่นคล้ายคล้ายกับไม้ คล้ายคล้ายกับไม้ อ่า ไม้สักก็บ่แม่นบ่เกี่ยงปานนั้น เอาละเนาะ สิย่างไปลัด นี่มานี่มีอั่นมีอั่น ศาลาพัก ศาลาพัก อยู่กลางป่า ศาลาพักศาลาปิกนิก แต่ว่าคนบ่ค่อยเข้ามาลึกถึงขนาดนี้นะ ก็เลย เบิ่งดูว่าเทื่อมันพ้อเห็ดผงจักดอกสองดอก อุ๊ยนั่นอีพ่ออีแม่ เห็ดผึ้งอีหลี เห็นอีหลี เนี่ย เห็นบ่ ผึ้ง โอ้ยแก่แล้ว แต่ว่าคือทรงสิกินได้อยู่ แก่แล้วแก่แล้ว จับไปซะก่อน เห็ดผึ้งอีหลีตั้ง เห็นดอกหนึ่ง แต่ว่า บ่มีถุงใส่เด้อแหละ เบิ่งก่อนว่าเทื่อมัน ได้อีกนี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่ แห้งคองๆ โอ้ยดอกนี้ก็บ่เอาเพิ่นดอก ปะไว้นี่มันเกิดใหม่ แห้งฝนแล้งปีนี้น่ะ เห็ดเกิด ยามนี้แหละ ถูกกันลมถูก แดดแห้ง เลยบ่ได้ อืม เลยบ่ได้ มาเทื่อแล้วนี่ มันก็แก่หมดเนาะ มาเทื่อนี้เห็นสองดอกเพิ่นแห้ง นี่คือเห็ดหลินจือ แม่นบ่ฮึหลินจือมันต้องสีแดง สีดำ สีตับหมู อันนี้มันเป็นเห็ดชนิดหนึ่ง อาจจะกินได้อยู่ แต่เราบ่เคยกินเป็นยาเลย แต่เราบ่เคย บ่เคยกินบ่เคย ก็เลยสิบ่กล้าจับเอาเพิ่น เพราะย้านแม่นเห็ดเบื่อ เห็ดหลินจือมันก็เกิดอยู่เหง้าอกคือกัน เกิดอยู่เหง้าอก แต่ว่าเพิ่นหั้นออกมาเป็นสีตับหมู เป็นสีแดงซ้ำ เป็นสีตับหมูซั้นนะ แต่ว่าลงไปนี่ก่อน เทื่อมีเห็ด เห็ดดินออก นี่ป่าเห็ดผึ้งอันนี้นะ ป่าเห็ดดินพร้อม เห็ดดิน เห็ดนาแล นาดำ เห็ด อั่น เห็ดถ่าน คือบ้านเรานั่นล่ะ แต่ว่าปีนี้แล้ง แห้ง ฝนตกมาบึดเดียว พอเป็นดินหลาย ทีนี้แดดออกมาใส่ก็อ้าว ก็เลยดินก็แห้งแห้งตื่ม เพราะว่าฝนตกมาดิน ดินพอชุ่มชุ่มแล้วบัดนี้ อากาศร้อนขึ้นมาใส่เพิ่นซะพันก็เลยแห้งแห้ง เห็ดก็บ่เกิด บ่ยอมเกิดซั้นแหล้ว ก็เลยบ่ได้กินเห็ดปานนี้ บ่ได้กินเห็ดปานนี้ บ่ได้กินเห็ดหน้าแหล่หน้าดำ เห็ด อั่น ข่าเห็ดไคก็บ่ทันเกิด อืม ได้แต่เห็ดอันนั้นแล้ว เห็ดอีก ไก่ป่า เห็ดไก่ป่าเหง้านั่น พอดีบ่เสียเที่ยวมาย่างซุดนี้ ไก่ป่า ที่จริงเห็ดไก่ป่าอยู่นี่มันก็มีอยู่เดะล่ะ มันมีอยู่หม้องหนึ่งแต่ว่าจำบ่ได้มันอยู่ตรงใด แล้วก็มันมี นี่ป่าเห็ดผึ้ง เอาพะยุงพญายุงมาตอมข้อยแล้ว บ่ไหวแล้วจะไปฉีดยาแล้ว มาตอมข้อยไว้ค่ะ นี่เด้เห็ดผึ้งเห็นบ่ มันขึ้นมานี่แห้งหมด โอ้ยเห็ดบ่เกิดเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดอะไรหน้าดำเห็ดแท้เห็ดอันน่ะ ข่าเห็ดไข่ก็บ่เกินเลยบ่เห็นเลย แต่ว่าเห็ดผึ้งกลุ่มนี้บ่ได้เก็บเอา ที่ว่า อันนั้นมันไปไสคือคนมาแล้วมาเก็บเอา ตัวแห้งมันบ่หือ คือบ่เห็นบัดนี้ หลายเดะ กองบักหลายหลายหนึ่งนาอยู่นี่นะ มื้อนี้เพิ่นบ่เห็นซากมัน มีคนเอาไปเพาะพันธุ์บ่ คนไทยนี่ ลาวเรานี่แหล้ว เพิ่นรู้จัก ย้านแม่นเพิ่นเก็บไปเพาะพันธุ์มั้ง อืม เพราะว่าปะไว้หลายอยู่นะ เราเอาไปตั้งแต่สี่ห้าดอกเนาะ อู้นี่นี่ นี่ดอกหนึ่ง พอดีดอกหนึ่งกำลังขึ้น โอ้ย แห้งคือกัน นี่เห็ดไข่ เห็ดข่า สองสามดอก แต่เห็ดข่าจะบ่เอา เพราะว่าเพิ่น หืน อืม อืม ดอกหนึ่ง อืม คนย่างกายมาข้อยเว้าอยู่ผู้เดียวเขาสิว่าข้อยผีบ้า แต่ว่า <laughs> ได้เห็ดผึ้งดอกหนึ่ง ดอกนี้มาเทื่อแล้วนี่คือบ่เห็นเนาะ มาเทื่อแล้วนี่เอาก็พอดีเดะนี่ แต่ว่าแก่ แก่แต่ว่าบ่เน่า เพิ่นแห้ง เพิ่นแห้งก่อน เพิ่นแห้งก่อน เพราะว่าอากาศมันร้อน ร้อนหลาย ก็เลยแห้งของของ จนบ่มีหม้องสิแห้ง แห้งอีหลีพู้นน่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ แห้งแห้ง แห้งคักแห้งแน่ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวป่าเห็ดผึ้ง มีเห็ดผึ้ง คนมาพักศาลา ป่าเห็ดผึ้ง นี่ดอกหนึ่งนี่ เน่า นี่เด้ มันเน่าเห็นบ่ เน่า นี่ดอกที่นี่นี่ สองดอกนี่อาจจะบ่เน่า อยู่ในนี่ ฮัลโหล โอ้ เน่าหมดพี่น้อง เน่าหมด ที่แล้วนี่คันเห็นตัวนั้นก็สิกินได้ โอ้ยบ่เห็น ดอก ฮัลโหล โอ้ไปนั่งพักผ่อนก่อน เข้าห้องน้ำกัน สีดยุงกัน ยุงมากวนแล้วสีดยุงกันเด้อ ยุงมากวนแล้วยุงมากวนแล้ว อ๋อฟูๆแล้ว เอา เห็ดเผิ้งดอกเดียวแห้ง แต่บ่เน่า เป็นหนองน้ำ หนาวเป็ดมาตึกน้ำ โอเค คลิปนี้ หลายเติบแล้ว ลงกัน บาย บายบาย